บทที่สิบห้า ศูนย์กลาง เมื่อกาแล็กซีทางช้างเผือกของเรา ที่เปรียบเสมือนเป็นแกนกลางของระบบใหญ่ คือเอกภพ และด้วยอำนาจแม่เหล็กขนาดใหญ่ของมัน จึงเหนี่ยวนำกวาดพาเอากาแล็กซี่ทั้งหมดหมุนรอบเอกภพไปด้วยกัน ดังนั้นกาแล็กซี่ทางช้างเผือก จึงเปรียบเสมือนเป็นพี่ใหญ่ ที่พาเหล่ากาแล็กซี่บริวารทั้งหมดหมุนรอบเอกภพ โอ้ ถ้าอย่างนั้น คัมภีร์โบราณที่บันทึกเอาไว้ว่า โลกเราคือศูนย์กลางของจักรวาลก็ถูกต้องนะสิครับ ผมเกิดความคิดเชื่อมโยงขึ้นมาแบบกระทันหัน ครับ นักวิทยาศาสตร์ร่วมสมัยของคุณ เขาใช้หลักการค้นหาความจริงจากความสามารถเท่าที่เขามี เช่นการเห็นด้วยตา การได้ยินด้วยหู การได้กลิ่น การสัมผัสจับต้อง และด้วยความสามารถในการประมวลเหตุผลจากสมองซีกซ้ายที่เขามี จึงทำให้เขาไม่สามารถเข้าถึงความจริงขั้นสูงสุดนี้ได้ จึงไม่น่าแปลกใจหรอก ที่องค์ความรู้โบราณหลายๆอย่าง จะถูกแนวความคิดสมัยใหม่หักล้างให้ดูเป็นเรื่องไร้สาระไป และมันก็แสดงให้เราเห็นว่า เจ้าขององค์ความรู้เดิม ก็ไม่มีความสามารถพอที่จะเข้าถึงความจริงขั้นสูงนี้ได้เช่นกัน จึงทำให้เขาไม่อาจอธิบายเพื่อโต้แย้งความรู้สมัยใหม่ และส่งผลให้เขามีทางเลือกอยู่สองทาง คือ หนึ่ง ใช้อำนาจที่เหนือกว่าไปทำลายความเชื่อที่ไม่ตรงกับเขา หรือ สอง ยอมให้ความเชื่อสมัยใหม่นั้น ลบล้างความเชื่อเดิมไป โอ้ ผมรู้สึกเหมือนว่า คุณกำลังพูดกระทบกระเทียบสถาบันศาสนาอยู่เลยนะครับ ผมตั้งข้อสังเกต จริงๆแล้ว ผมพูดตามหลักสากลของจักรวาล แต่บังเอิญว่า เรากำลังยกเอากรณีเรื่องนี้มาเป็นตัวอย่างสำหรับอธิบายเท่านั้นครับ เอาล่ะ เรากลับมาเข้าเรื่องของเราดีกว่า มันกำลังจะถึงจุดที่สำคัญที่สุดแล้ว นี่คุณอธิบายจนสุดขอบเอกภพแล้ว ยังจะมีเรื่องสำคัญกว่านี้อีกเหรอครับ มีสิครับ สำคัญมากซะด้วย เขาตอบด้วยรอยยิ้มปนความกระตือรือร้น เรื่องนี้มีความสำคัญทั้งในระดับเล็กและในระดับใหญ่เลยทีเดียว และมันก็เชื่อมโยงกันชนิดที่ไม่สามารถแยกออกจากกันได้ มีนสร้างเรื่องให้น่าติดตาม เรื่องสำคัญที่ว่านี้ คือทั้งหมดของระบบมหาจักรวาลนี้ ขับเคลื่อนได้อย่างไร อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่า ไม่มีระบบใดในจักรวาลที่หยุดนิ่งอยู่กับที่ ทุกระบบต้องมีการเคลื่อนที่อย่างน้อยหนึ่งรูปแบบ ปัญหาคือ มันมีกลไกอย่างไรที่ทำให้ระบบทั้งหมดเคลื่อนที่หมุนวน จนทำให้เกิดเป็นกฎของพื้นที่และเวลาขึ้นมา ตัวแปรสำคัญนั้นตั้งอยู่บนดาวโลกของเราทั้งสองนี่แหละ ซึ่งมันเป็นทั้งจุดสิ้นสุดของสิ่งหนึ่ง และก็เป็นจุดเริ่มต้นของอีกสิ่งหนึ่ง ย้อนกลับไปที่ตัวสสารเริ่มต้นนิดนึงครับ ถึงแม้ว่าภายในตัวมันจะมีการเคลื่อนที่อยู่ตลอดเวลา และก็ยังเป็นปริศนาทิ้งไว้ให้คุณไปหาคำตอบต่อไป ว่าพลังงานที่ขับเคลื่อนภายในตัวนั้น มันได้มาจากไหน ถึงแม้ว่ามันจะมีพลังงานในตัว แต่มันก็เป็นเพียงพลังงานขั้นพื้นฐานเท่านั้น ตัวพลังงานที่แท้จริง หรือพลังงานที่จะก่อให้เกิดอะไรต่อมิอะไรได้นั้น จะต้องถูกผลิตขึ้นมาภายหลังจากการสั่นสะเทือนตัวมันเองอีกที หรือที่ผมเรียกมันว่า คลื่นความถี่ ยังจำได้ใช่ไหมครับ เขาทบทวน แล้วก็ระดับความเข้มข้นของคลื่นความถี่ ก็เป็นตัวกำหนดรูปแบบที่จุดสุดท้ายอีกที ถ้าจะพูดแบบสรุปรวบรัดไปเลยก็คือ ผลผลิตของกระบวนการสั่นสะเทือนที่ออกมาเป็นคลื่นความถี่ ที่สลับซับซ้อนที่สุด ยอดเยี่ยมที่สุด มีความเข้มข้นของคลื่นความถี่มากที่สุดในจักรวาล คือสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์นั่นเอง โอ้ คราวนี้มีนเป็นคนร้องอุทานขึ้นมาเองบ้าง ผมรู้สึกตื่นเต้นจังที่จะได้มีโอกาสเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟัง มีนเผยความรู้สึกของตัวเอง ผมก็รู้สึกตื่นเต้นเช่นกันครับ ผมบอก สรุปว่า มนุษย์นี่แหละคือปลายทางที่ยอดเยี่ยมที่สุดของกระบวนการสั่นสะเทือนของสสารเริ่มต้น และตัวมนุษย์อีกเช่นกัน ที่เป็นจุดเริ่มต้นของพลังงานในระดับใหญ่ มีนพูดต่ออีก ตอนนี้ อาการของมีนดูตื่นเต้นมากขึ้น ในขณะที่ผมรู้สึกว่าจะลดลงเพราะไม่ค่อยเข้าใจ ช่วยอธิบายให้ละเอียดหน่อยได้ไหมครับ ผมเสริม แน่นอนอยู่แล้วครับ และนี่คือคำตอบจากคำถามที่คุณสงสัยว่า ไอ้เจ้าโลกคู่ขนานของเรานั้นมันมีไว้ทำไม มินเริ่มไขปริศนา อะไรนะครับ ผมคิดจะต่อว่าเขาเกี่ยวกับเรื่องที่เขาอธิบายมาตั้งยืดยาวนี้ เพียงเพื่อจะตอบคำถามแค่ตรงนี้เท่านั้นเอง แต่ในสมองผมก็สั่งว่า กรุณาฟังเขาให้จบเถอะ อ้าว งั้นต่อเลยครับ ผมหยุดพูดเพื่อเปิดโอกาสให้เขาอธิบายต่อ ผมว่า ตอนนี้คุณเริ่มมีทักษะการสื่อสารภาษาจิตได้บ้างแล้วนะครับ มีนพูดเหมือนจะเป็นเรื่องที่ไม่เกี่ยวกับที่เรากำลังสนทนากันอยู่ การที่คุณรับรู้ข้อมูลบางอย่างจากในสมองของคุณ และการที่คุณตอบสนองต่อข้อมูลเหล่านั้น มันเท่ากับคุณได้ยินเสียงจากจิตของผมที่ส่งไปหาคุณ มีนอธิบาย หากคุณฝึกฝนทักษะนี้ไปเรื่อยๆ จนเกิดความชำนาญต่อไป คุณก็จะสามารถคุยกับใครต่อใครได้โดยไม่ต้องพูดเลย คุณคิดว่าผมจะดีใจหรือเสียใจดีครับ ผมถามทำนองติดตลก